สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Bewon Lighting นะครับวันนี้เราจะมาพบกับสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นคีมย้ำหางปลาไฮดรอลิกนะครับของ Bewon นะครับ สำหรับคีมย้ำหางปลาไฮดรอลิกของ Bewon นะครับตัวนี้นะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมี ตัวคีมย้ำนะครับ นี่นะครับตัวคีมย้ำ ตัวนี้จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เวลาย้ำก็ไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะเลยนะครับก็แค่โยกนะครับแค่นี้นะครับ ก็จะมีเบอร์นะครับที่สามารถย้ำหางปลาได้นะครับก็ตั้งแต่เบอร์10นะครับ10 16 25นะครับ35 50 70 95 120 150 185 240แล้วก็เบอร์300นะครับ คีมย้ำหางปลาไฮดรอลิกนะครับสำคัญตรงไหนนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับย้ำหางปลาตัวใหญ่ๆนะครับอย่างที่เช่นนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น185นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ สายไฟนะครับเส้นใหญ่ๆที่ใช้กับไฟแรงสูงนะครับพวก ไฟโรงงานอย่างนี้นะครับ เราจะใช้คีมย้ำตัวเล็กๆย้ำ ก็คงจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าคีมย้ำหางปลารุ่นไฮดรอลิกนะครับ ของ Bewon นะครับแค่โยกนะครับมันก็จะบีบหางปลาเข้าไปนะครับพอบีบเข้าไปสุดปุ๊บเราก็คลายนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวย้ำหางปลาตัวนี้ก็คือจะมี on กับ off นะครับถ้าหมุนมาที่ on นะครับปั๊บ เวลาเราย้ำนะครับ แกนไฮดรอลิกจะเลื่อนขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ แกนไฮดรอลิกจะดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอดันสุดแล้วจะย้ำนะครับจะกดไม่ลงนะครับซึ่งถ้าข้างในนี้หนีบเข้าตรงกันนะครับแบบแน่นแล้วก็คือจะ สุดแล้วนะครับเราไม่ต้องไปย้ำต่อนะครับ เวลาเราจะปลดล็อกออกนะครับ คลายมาที่ off เขาก็จะวิ่งกลับคืนนะครับ แค่นี้นะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ แค่ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ เอาออกนะครับ นะจะใส่เบอร์ใหญ่ๆนะครับ ก็มาเป็นคู่อยู่แล้วนะครับ อันไหนก็ได้นะครับใส่ไปก่อนนะครับด้านนี้นะครับ แล้วก็เอาแกนเหล็กลงนะครับ แค่นี้นะครับ นะ เบอร์185นะครับตัวนี้นะครับ จะเข้าได้พอดีนะครับพอเราย้ำเสร็จปุ๊บนะครับเราก็คลายออกนะครับ แต่วันนี้ผมไม่มีสายไฟเส้นใหญ่ๆมาย้ำให้ดูนะครับ มีสายเส้นเบอร์25นะครับ THW เบอร์25เดี๋ยวผมย้ำ25ให้ดูนะครับ ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องออกแรงนะครับแค่โยกนะครับ ย้ำสามารถย้ำหนักๆได้เลยนะครับ อันนี้เบอร์25นะครับ ใส่เข้าไป เขาจะมีร่องอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้อง อันนี้เลยนะครับไปใส่ไปตามร่องของเขาแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้นะครับ เบอร์25นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น THW แบบเส้นฝอยหรือว่าเส้นแข็งนะครับ สามารถย้ำได้หมดนะครับ วิธีการย้ำก็ ทาบนะครับหางปลา ทาบหางปลากับสายไฟนะครับแล้วก็เพื่อที่จะปอกสายไฟบริเวณนี้นะครับ ปอกให้เป็น รอบสายนะครับ นี่นะครับ พอเราใส่เข้าไปใน หางปลาก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ออนตัวนี้ก่อนนะครับหมุนมาทางออนนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็หางปลานะครับเข้าไปย้ำนะครับ แค่โยกนะครับไม่ต้องได้ออกแรงอะไรเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็คือกดจนสองอันนี้ครับ ตัวย้ำนะครับสองอันนี้จะชนกันนะครับ ชนกันแล้วนะครับแน่นแล้วไม่ไปแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับทีนี้เราก็คลายออกนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็แน่นด้วยนะครับ ดึงไม่ออกนะครับตัวนี้ แค่หนีบให้สุดแค่นั้นเองนะครับสำหรับคีมย้ำหางปลาไฮดรอลิก Bewon นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นหางปลาตัวใหญ่ๆนะครับ185นะครับเบอร์185นะครับตอนนี้ สังเกตนะครับ อย่างนี้ดีกว่านี่นะครับสังเกตว่า นี่เห็นไหมครับ หน้าหนีบตรงนี้มันจะ เล็กกว่าตัวหางปลานะครับเราสามารถย้ำได้ถึง2ครั้งนะครับหรือ3ครั้งนะครับเพื่อที่จะให้มันหนีบได้ ทั้งเส้นนะครับ ย้ำเข้าไป ข้างในปุ๊บตรงกลางข้างนอกอย่างนี้นะครับย้ำต่อต่อต่อกันไปนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคีมย้ำหางปลาไฮดรอลิกของ Bewon นะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Bewon ทั่วประเทศพบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ